กุหลาบแดง กำลังอาม กำลังบานที่อาย ส่ง มอบให้แม่ชมยงดำรงความรักไว้อย่าไล่ล่างบัดหาเช่า พี่ขอฝากให้เจ้า พี่ขอฝากให้เจ้า ต่างเมื่อบัดย้ำไก่ เบิดอะไรให้นาง วัน ส่งคืน อย่ารอ สา
อ๋อมือจับมือโอ้โหสุดยอด้
โอ สุดยอดเลยครับ
สุดยอดเลย
โอ้โหเนี่ย
ที่กุมภาวันวาเลนไทน์
เป็นให้เลย เป็นช่วงหมอลำ
ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอฝากใจดวงนี้ที่มัน
อืม
ละเมอคิดถึงเธอไม่มีวัน ลืม
อื
ครับผม
น่าพอแล้วนะครับเพ
มโอ้โห
เป็นไงบ้างน้องหน่อยฟังแล้วพี่สมจิตบ่อทองเป็นไงบ้างเสียงนี่ขนาดอยู่บนรถยนต์นะเสียงมีการเคลื่อนไหวไม่ได้อยู่นิ่งไม่ได้ใช้ไมค์เป็นพิเศษด้วยนะเป็นไงบ้างเสียง
ครับ โอ้โห ถือว่าเป็นบุญหูครับ
อืม
นะครับก็รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยนะครับ ที่วันนี้ได้พูดคุยนะครับ อยากให้
ครับ
ผมอนุญาตถามเลยดีกว่าอยากให้พี่สมจิตเล่าแบบ เส้นทางการมาเป็นศิลปินนะครับ
ครับผม
ตั้งแต่เด็กๆเลยอะจนมาจนถึงทุกวันนี้นะครับมันมีเส้นทางยังไงบ้างครับ เล่าให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้ฟังหน่อยครับ
เพราะมันเป็นเส้นทางที่ ขลุกขลักพอสมควรครับเป็นแบบ
อืม ไม่ใช่เรื่องง่ายใช่ไหมไม่ใช่เรื่องง่ายใช่ไหมครับ
เป็นการเดินทางแบบมาราธอนที่สุดสำหรับตัวผมนะ
ครับ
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 ศิลปินรุ่นน้องรุ่นใหม่เนี่ยน่าจะสบายกว่าเพราะว่าเกิดง่ายเพราะว่ามันมีโซเชียลมี YouTube แต่สมัยก่อนที่
อืม อืม
ผมขึ้นมาเนี่ยคือมันต้องใช้ความสามารถจริงๆเสียงจริงๆ
ครับ
อืม
อืม
ต้องเข้าหานักจัดรายการ กว่าจะผ่านการประกวดออกมาได้มัน ใช้เวลานานถ้าคนไม่หนักแน่นอยากจะเป็นจริงๆไม่เป็นศิลปินจริงๆเนี่ยไม่เข้าในสายเลือดจริงๆเนี่ยคือจะไม่อดทน
อืม อ
อืมื
ม
จะไม่สามารถประสบความสำเร็จได้จริงๆเพราะว่า มันคู่แข่งเยอะแล้วก็ นักจัดรายการเขา เอายากเพราะไง
ครับ
ตรงที่จะปั้นเรานี่ยากมากเลยเพราะว่าต้องความสามารถจริงๆทุกวันนี้มันมีเข้าห้องอัดเสียงพอใช้ได้หน้าตาดีหน่อยคือได้เพราะว่าในห้องอัดมันจะมี
อืม
edit
อืมครับ
มีเครื่อง edit เสียงช่วยเสียง เสียงไม่เพราะก็เป็นเสียงเพราะได้เสียงไม่ใหญ่ก็ทำเป็นเสียงใหญ่ได้
อืม
เสียงไม่สูงก็ทำเป็นเสียงสูงได้มัน ทุกวันนี้มันสบายแต่เมื่อเราไปสัมผัสกับนักร้อง จริงๆอ่ะที่เขาผ่านอยู่ทุกวันเนี่ย มันจะคนละอย่างกับในห้องอัด
ครับอืม เหมือนต้องใช้ความพยายามอย่างสูง
น้องหน่วยนี่คือความเป็นนักร้องคุณภาพของพี่สมจิตร บ่อทองว่าสมัยก่อนเนี่ยถ้าเสียงไม่ดีจริงนี่คนไม่สนับสนุนนะเพราะว่าแต่ละคนที่จะดังได้นี่มันใช้งบประมาณใช้ทุนเยอะมาก
อืม ครับ
ไม่ก็
ครับ
พอบันทึกเสียงเราก็ถูกดองไว้อีกนะ
อืม
อืมครับ
ไม่ใช่จะอัดเสียงแล้วจะต้องเขาจะต้องรีบออกอากาศเชียร์ทันทีไม่ใช่ผม
ครับ
บันทึกเสียงปี32
ครับ
พอเขามาเชียร์คือปลายปี33นี่คือถ้าไม่คนไม่มีความอดทนเขาไม่สนแล้วไม่ไปแล้ว
นี่นะโอ้ปีกว่า
อืม ครับ
ปี
ปีกว่านั่นเห็นไหมครับว่าคือบันทึกเสียงนี่มันก็ยากอยู่แล้วสมัยก่อนนะเวลานักร้องเขาไม่ได้มีการเก็บเสียงทีละชิ้นดนตรีทีละชิ้นไว้นะ
เก็บ
ครับ
คือทั้งวงก็ต้องมาพร้อมกัน
ครับ
อืม
ครับ
บันทึกไว้พร้อมๆกันถ้าขาดคนใดคนหนึ่งนี่ถือว่าวงไม่จบนะ
ที่ผมอัดกุหลาบแดงในดนตรี
อืม
เขาเล่นพร้อมกันเลยนะ
ครับ
ในห้องอัดแต่กองชุดก็เป็นกองชุดจริงๆไม่ใช่กองชุดแบบคอมพิวเตอร์เหมือนทุกวันนี้
ครับ อืม ครับ
อืมครับ โอ้แต่มันมีความเป็นมีเสน่ห์มากเลยนะครับอืม
ถ้าชิ้ นใดชิ้นหนึ่งไม่ผ่านต้องเริ่มใหม่
ต้องเริ่มใหม่โอ้โหนะ
ครับ ที่รับบทหนักคือนักร้องต้องเริ่มร้องใหม่อีก
ครับ อ่า
ทำใส่ไกด์ใส่อะไรเนี่ย
อืม
ครับ
ต้องใส่ไกด์ต้องร้องให้จบ
โอ้
ดนตรีเขาเล่นให้จบแล้วเขาถึงกับจะมาเข้าคอมแล้วก็ค่อย ป้อนดนตรีทีละชิ้นทีละชิ้นเข้าคอมใหม่ ตอนอัดไกด์
ครับ
อืม
ต้องให้จบเพลงตลอดตลอดหยุดไม่ได้รถดนตรีหยุดตามเราไม่ได้ดนตรีก็ต้องเล่นจบ
อืม ครับ ครับ
อืม
ครับ
นี่คือความยากน้องหน่วยนี่คือความยากเปรียบเทียบว่าสมัยก่อนเมื่อ30กว่าปีที่ผ่านมา
ครับ ครับ
นับตั้งแต่ปี2532ถึงปัจจุบันนี้ก็33ปีแล้วนะ
ครับ
อืมโอ้โฮ
ครับที่พี่สมจิตได้อยู่ใน
ทุกวันนี้ เกียง
แวดวงทางการบันเทิงเนี่ยนะครับ
ทุกวันนี้มันเกียงง่ายเกิดง่าย
ครับ
แล้วก็
อืม
ง่ายด้วย
แต่เราจะเห็นว่าศิลปินในยุคก่อนๆเนี่ยก็จะยัง
อืมนะ
ทุกวันนี้ก็ยังแบบ เป็นที่รู้จักเป็นที่พูดถึงทั้งในเรื่องบทเพลงด้วยทั้งในเรื่องวิถีชีวิตด้วยอะไรอย่างงี้นะครับมันเป็น
ครับ
เสน่ห์ของความพยายามนะผมรู้สึกว่าสมัยก่อนกว่าจะยืนอยู่บนจุดสูงสุดของวงการเนี่ยครับผมว่านั่นแหละครับผลตอบแทนของความพยายาม เป็นกำลังใจให้เด็กรุ่นใหม่เหมือนกันนะครับ
แต่เป็น
ครับ
บุญที่ผมเกิดในช่วงนั้นถ้ามาเกิดในช่วงนี้ผมก็ต้องถูกลืมเร็วแต่เกิดในช่วงนั้นน่ะคือ
อืม
มันฝังไปในใจเลยผมยังงงว่าผมฝันไปหรือเปล่าที่กรลำกุหลาบแดงปี32
ครับ
33จนถึงทุกวันเนี่ยคนยังเอามาร้องกุหลาบแดงคนยังขออยู่ผมก็งง
อืม
ครับ
และเป็นกรผมเด็กบ้านนอกคนหนึ่งแต่งเองด้วย
อืม
ครับ
แต่งเองตอนไปเกี่ยวข้าวด้วยเกี่ยวข้าว
อืม
ผืนหนึ่งเนี่ย หนึ่งไร่เนี่ยหนึ่งงานเนี่ย แต่งกลอนลำกลอนนี้สามารถแต่งจบ
ครับ โอ้โห
นึกได้ก็กลับเดินมาเขียนเขียนแล้วก็วางไว้แล้วก็เกี่ยวข้าวไปเดินคิดนึกได้ก็เดินมาเขียน
ครับ
แต่มันดีว่าพี่เป้าเป็นร่องเป็นแนวทางให้
อ๋อ
1 ปีที่ทรมานน่ะ
ต่อ อ๋อ
โอ้ช่วงเดียวกันเป็นช่วงเดียวกันพอดีเป็นช่วงเดียวกันที่ดังใกล้เคียงกันพอดีนะครับ
ครับ อ่า
ต้องถามพี่สมจิตอย่างนี้ครับหลังจากที่มีบทเพลงนี้บทเพลงที่ดังถือว่าดังบทเพลงหนึ่งในชีวิตของการเป็นนักร้องที่ชื่อสมจิตร บ่อทองเนี่ยตั้งวงมาแล้วด้วยนะครับ
ครับ
มีวงดนตรีของตัวเองด้วยอยู่นานไหมครับวงของเรา
ผม เริ่มแรกๆนี่คือบริษัทชัวร์ออดิโอตั้งให้
ตั้งวงครับ
2-3 ปี
อืม
ทีนี้ หลังจากที่ผมพา รุ่นน้องเขาเดินสายภาค อีสานภาคใต้ภาคกลาง ตอนนั้นมนต์สิทธิ์คำสร้อยฝนธนสุนทรวันชนะเกิดดี แล้วก็ หลายๆท่านน่ะคือมาเป็นลูกน้องตอนนั้น ทุกคนยังไม่ได้อัดเสียง
อืมครับ
บันทึกเสียงยังมาเป็นลูกทีมที่ร้องเพลงของคนอื่นอยู่
ครับ
พอดำรงวงทองฝน แล้วก็หลายๆคนมนต์สิทธิ์ได้อัดเสียงเพราะมันเกิด ขึ้นมาผมแล้วก็เลยวางวงให้บริษัทโชว์ออดิโอดำเนินการเป็นคอนเสิร์ตโชว์ออดิโอ
อืม
อืมครับ
โดยมี ดำรงมีฝน ธนสุนทรคือเป็นทัวร์คอนเสิร์ตลงภาคใต้ผมเลยตอนนั้นแม่บ้านผม มีน้อง
ครับ
ผมก็เลย หยุดเดินแล้วก็ให้รุ่นน้องเขารับช่วงต่อไป
อืม ครับ
มาปี 40 ผมก็มาประจำอยู่ หมอลำคณะแก่นนครบันเทิงศิลป์ถึงปี 53 ก็ 52 พอปี 53 ผมมาทำวงเองจนถึงปี 62
ครับ
มาทำวงเองอีก 11 ปี
อืม
อืม
ปี 6
ก็เพิ่งหยุดไปในช่วงโควิดที่ผ่านมานี่เองเมื่อไม่กี่ปีนี่เองนะครับ
ผมมาสลบ <laughs> มาล้มตรงโควิดนี่แหละเลยหยุดเลย
แพ้โควิดเลย
ลบ
นี่คือบทเรียนเลยครับชนะมาทุกอย่างชนะอุปสรรคการตั้งวงการร้องเพลงการบันทึกเสียงการเดินสายสุดท้ายมาแพ้
ครับ
แพ้โควิด
คนที่ชื่อโควิดเนี่ย
ครับแต่ตอนนี้น่าจะดีขึ้นนะครับสถานการณ์ก็เริ่มดีขึ้นก็น่าจะ เห็นหลายๆคนก็นะครับเริ่มได้เรียกว่าได้ทำสิ่งที่ก่อนโควิดอ่ะแล้วก็เหมือนกับได้เริ่มกลับมาเริ่มต้นได้ทำสิ่งที่เราอยากจะทำกันแล้ว
ครับ ครับ เดี๋ยวนี้ก็เป็นในศิลปินเดี่ยว
นะ
ครับ
ครับ
ทำงานโชว์อย่างเดียวแล้วก็มีงานมินิคอนเสิร์ตมาก็รับอยู่แต่ไม่รับแบบเป็นวงใหญ่ลูกน้อง200คนอย่างเหมือนเดิมไม่เอา
อืม อื ม
เพราะไม่ไหว
อืม
มันไปจมอยู่ที่หมดคือ แบบล้มไม่เป็นท่าเลยผมก็เลย คิงวิกฤตเป็นโอกาสเลย <laughs> โควิดมามันไม่หยุดตรงนั้นเลย
ครับ โอ้เป็นหัวหน้าวงที่มีคน200-300คนนี่ต้องถามอย่างนี้ก่อนนะครับน่าจะผ่านมาตั้งนานแล
ครั้บ
ว ค่าตอนที่เป็นวงแล้วดังที่สุดของสมจิตร
ครับ
บ่อทองเนี่ยตอนนั้นเวลาจะไปแสดงนี่ต้องมีค่าตัวค่าวงเท่าไหร่ครับถึงจะจ้างไปแสดงได้
ตอนนั้นผม ขึ้นแก่นนคร 40152 นี่คือผมค่าตัวผมคืนละ 10,000 บาท
อื
ครับถ้าเป็นวง
ม
10,000 บาท
ล่ะครับถ้าไปทั้งวงเลย
ทั้งวงเดี๋ยวนี้ทั้งวงตอนที่ผมทำเองนี่230,000 250,000ต่อคืน
อืม ครับ
อืม
พอลูกน้องเยอะรถก็ใช้รถ16 คัน
อ
อืมคืรับ
ม
ก็ถือว่าเป็น
มันไม่เหลืออะไรเพราะว่าเราชอบ
อืมอืมอืม
ในอาชีพนี้ก็ทนเอาเหลืองานละหมื่น 20,000ก็สู้ไป
ครับครับก็ถือว่าผ่าน
มันไม่มีงานอะไรที่เราถนัดเท่าตัวนี้
ครับอืม
อืมเนาะยังรักยังชอบอยู่นะครับเพราะว่าอย่างน้อยน้องหนุ่ยซึ่งไม่ใช่คนอีสานแต่ว่าฟังเพลงกุหลาบแดงแล้วเป็นไงครับคิดถึงเรื่องบรรยากาศวันวาเลนไทน์คิดถึงบรรยากาศของการสนุกสนานจากนักร้องที่มีค่าตัวนะครับเวลาที่แสดงต่อวงนี้250,000นะครับแต่ว่าพอวันหนึ่งชีวิตมันก็เปลี่ยนเนาะจากโควิดอะไรสารพัดนะครับ
ใช่
ครับ
มาถึงบัดนี้สมจิตบ่อทองมองอนาคตหมอลำของไทยเรา
มาทุกวันนี้หลังจากที่ปลดล็อกโควิดมาเนี่ย
ครับ
วงหมอลำก็เริ่มเดินสายกัน
อืม
เริ่มมีป้ายมีอะไรขึ้นหน้างาน
อืมอืม
ก็น่าจะเป็น ไปในทิศทางที่ดีสำหรับคนที่กำลังทำวงอยู่ตอนนี้นะถ้าไม่มีอุปสรรคใดๆ เข้ามาอีกนะครับอย่างผมนี่ก็มีงานรับเชิญที่
ครับ
พอได้ไป
อืม
ศิลปินเดี่ยวไปก็พอได้ไปก็พอได้จับจ่ายพอได้หมุน
อืม
ครับ
ถ้าไม่มีงานตัวนี้เราก็แย่เหมือนกันเพราะว่าผม ตอนโควิดผมต้องพลิกผันมาหนึ่งทำไส้กรอกขายทำหม่ำหมูหม่ำวัวหม่ำเนื้อขาย
ครับ
อื
ทุกอย่างคือเพื่อความอยู่รอด
ม ไม่ยอมแพ้จริงๆครับอืม
อืม
ครับ
ครับ
ไม่ให้ใคร
อ่ะน้องหน่อยในฐานะคนรุ่นใหม่
ไม่อายแล้วก็อายอายอดทันทีแล้วก็เอาลงเฟซขายไส้กรอก
หมด ความอายหมดไปแล้วเพราะตอนนั้น
<laughs>
เออ
ครับ
คือตอนนั้นไม่ต้องว่าเป็นคนมีชื่อเสียงเอาตัวให้รอดก่อนทำอะไรก็ทำไปที่เป็นสุจริตนะครับ
ครับครับ เพื่อ
นะครับ
เราเนี่ยจะ อย่างน้อยๆเราเป็นแรงบันดาลใจให้รุ่นน้องที่เขาท้อที่เขาเป็นศิลปินแล้วเขาไม่มีทางที่จะไปเอาไม่มีงานแล้วกูจะไปร้องเพลงคือให้เขาเห็นว่า
อืม ครับ
สมจิตบ่อทองยัง มาทำหม่ำทำไส้กรอกขายเนี่ย
ยังทำได้อืม อืม
อืม
แล้วเราเป็นใครเนี่ยอยากให้รุ่นน้องเขามีกำลังใจมีแรงฮึดสู้ขึ้นมาสมจิตยังมาทำไส้กรอกขายเลย
อืม ครับ อ่า
เราจะไปอายทำกินไม่ได้
แล้วทำไมน้องหนุ่ยจึงไม่ยอมทำไส้กรอกขายประมาณนี้เลยนะครับ
<laughs> กินดีกว่าครับเป็นขอเป็นคนทานดีกว่าครับ
นะครับ
<laughs>
ครับ
น้องหนุ่ยในฐานะคนรุ่นใหม่เป็นเยาวชนเนี่ยถ้ายังเห็นแบบนี้เลยนะสมจิตบ่อทองมาคุยกับเราเนี่ยแล้วก็เป็นนักร้องเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียง
ครับ อืม
ในฐานะคนรุ่นใหม่ลองถามพี่สมจิตหน่อยที่ว่าอยากให้คนรุ่นใหม่อยากเห็นหมอลำอยากเห็นนักร้องลูกทุ่งเนี่ยเป็นยังไงบ้างในอนาคตเนี่ย
อืม ครับก็ หมายถึงไหม
นะฮะ
ครับเอาอย่างนี้ผมเล่าให้ฟังว่าช่วงเนี้ยดนตรีหมอลำเนี่ยนะครับกลายเป็นดนตรีที่เหมือนเข้าถึงกลุ่มเด็กๆมากขึ้นแม้กระทั่งรุ่นน้องๆผมที่ทำงานนะครับชอบดูวงหมอลำมากๆไม่ใช่คนอีสานนะครับแล้วก็จะรู้สึกว่าสนุกกับการ
นะ อืมอืมอืม
ที่เวลาต้องไปดู เลยอยากให้ เยาวชนเขาเรียกว่าเยาวชนกับดนตรีหมอลำเยาวชนคนรุ่นใหม่ๆนะครับ พี่สมจิตมี แบบมีอะไรอยากจะฝากถึงน้องๆบ้างไหมครับ ที่กำลัง
เดี๋ยวนี้น้องๆรุ่นใหม่
ครับ
เดี๋ยวนี้ยอมรับว่าคนรุ่นใหม่แล้วน้องๆรุ่นใหม่เนี่ย มีการประยุกต์ มาให้หมอลำมันไปฟังแล้วซ้ำซากยอมรับว่า
ครับ
เขามีวิสัยทัศน์ ที่มองไปข้างหน้า แบบทันสมัยน่ะเป็นลูกทุ่งวาไรตี้หมอลำผสมวาไรตี้หมอลำผสม
ครับ
สตริงเอาอีสานมาเป็นสตริงเอาอีสานมาเป็นอะไรที่มันแปลกๆนะคือ แล้วก็มีหมอลำสอดแทรกไปบางในเพลงแต่ละเพลงไม่แทรกมากแต่มันออกมาในแนวแบบว่าอีสานอีสาน
อืม
ใช้คำอีสานมาเป็นเพลงเนี่ย
อืมครับ
แต่ว่า คนรุ่นใหม่เนี่ย เรียกว่าประยุกต์ขึ้นมากเลยเขา มัน ยอมรับแบบเขาอยู่ได้แล้วก็เป็นเงินด้วยทีนี้เขามีช่อง YouTube มีอะไรมี TikTok มีอะไรเนี่ย คือคนรุ่นใหม่เขาอยู่รอดเขาไม่ต้องมา โอยน้อนายแบบหมอลำแบบ บ้านๆแบบเราที่เคยลำเนี่ยเขามาเป็นเอาแนวสตริงแทรกสอดแทรกมันดูเป็นทันสมัยขึ้น
อืม อืม
แล้วก็อยู่ได้
ครับ อืมอืม
ครับมองว่ายังไงครับว่า
ครับต้องมาที่ต้องถามพี่สมจิตร
ครับ
บ่อทองครับว่าอยากทำเพลงแบบนี้ไหม
ครับ กำลังจะถามครับ
เพลงหมอลำสำหรับคนรุ่นใหม่เพลงอินดี้เราเคยได้ฟังมัจฉาฮิโนกิเราเคยได้เห็นอภินันท์น้อยรำแบบเนี้ยครับในฐานะคนที่แบบ ทำหมอลำมานานเป็นเพลงท้องถิ่นมานานเนี่ยอยากจะทำสำหรับคนรุ่นใหม่บ้างไหมหมอลำ
ผมนี่อยากจะ
ครับ
ทำอยู่แต่วัยเรามันไม่ให้ ถาไปนี่
อื้ ม
<laughs> มันจะมีคนทักท้วงขึ้นมาแต่ เห็นรุ่นน้องเขาทำได้ก็ สนับสนุนเขา ชอบว่าเขา
อืม
มีอะไร เพื่อความอยู่รอดเขา เอาคำพูดอีสานมาเป็นเพลงสตริงเนี่ย
ครับ
คอยมักเจ้าอีหลีมันกลายเป็นทันสมัยไปเขาไม่ทิ้งภาษาอีสาน
อืม
พอมันมาเข้าหมอลำก็แปลกดูดีเพราะว่าเขา ทำดี อย่างผมเนี่ย
ครับ
<laughs> ก็ยังไม่รู้ ถ้าไม่ลองก็ไม่รู้ถ้าลองดูก็ยังไม่รู้มันจะออกมาแนวไหนมันจะไป
อืม
อืมอืมั
ม นจะบวกเข้ามาเราหรือจะลบเข้ามาเราก็ยังไม่รู้นะครับ
อ่า
อืม
ตอนนี้ก็ยังไม่คิดก็คืออนุรักษ์ แบบธรรมดาธรรมดาไปก่อนคือ
อืม
วัยมันขึ้นอยู่กับวัยของเราด้วยแหละ
ครับผม อืม
มันคิดหาวิธีที่จะทำยังไม่ออก
ครับ
ครับ
บางทีมันอาจจะเป็นเส้นผมบางภูเขาอย่างเงี้ยถ้าคิดออกว่าทำว่ามันอาจจะแปลกก็ได้เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
รอรอนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเขาเรียกว่าไง
อ๋อ
เป็นครูของน้องๆคนรุ่นใหม่เลยครับสำหรับพี่สมจิต นะครับ ได้ฝากบทเพลงที่แบบเป็นตำนานแล้วกันเป็นบทเพลงตำนานเลยครับ
ผมคิดว่าจะทำเวอร์ชั่นใหม่ของกุหลาบแดงออกมาใหม่
ครับ
อาจจะเป็นเวอร์ชั่นใหม่กุหลาบแดง
อืมครับ
กำลังหาแนว ดนตรี ลูกเล่นลูกเกินที่จะเข้าก่อนที่จะเข้ากุหลาบแดงกำลังอาจจะทำเป็นเนื้อ
อืม
ดนตรีเป็นหัวห้องขึ้นมาเป็นดนตรีที่แปลกๆดูก่อน
ครับ
เพราะว่ามันเป็น กุหลาบแดงผมทำมา2เวอร์ชันแล้วเวอร์ชันแรกเก่าๆน่ะตั้งแต่ปี33ก็เกิดมาระดับหนึ่ง มาเวอร์ชัน2ที่เขาฟังอยู่ทุกวันเนี่ย
อืม
ดูตัว 3นี่ว่า
โอ้โห รอเลยครับรอรอ รอเลยครับ
intro มันจะออกมายังไง เผื่อมันฟลุก
อ่า
รอฟังครับพี่สมจิตครับ
เดี๋ยวน้องหนุ่ยช่วยคนรุ่นใหม่เนี่ยน้องหนุ่ยเดี๋ยวเอาฟังเอากุหลาบแดงของพี่สมจิตร บ่อทองลงไปฟังดูนะ
ครับ
แล้วจะเคลียร์เครื่องดนตรียังไงบ้างถ้าเผื่อทำได้แล้วส่งกลับให้พี่สมจิตอาจจะเป็นแนวว่า
ออกความคิด
คือจริงๆน้องหนุ่ยเนี่ยทำดนตรีฟังดนตรีมาพอสมควรเป็น
เห็นช่วยกัน
backup ดนตรีนักร้องหลายคนอยู่นะฮะเดี๋ยวฟังแนวเนี้ยแนวพี่สมจิตที่คุยกันวันเนี้ยว่าอ่ะพอฟังแล้วเนี่ยคนรุ่นใหม่เขาคิดยังไงดนตรีร่วมสมัยที่เอามาใช้แล้วเนี่ยทำให้กุหลาบแดงมันนั่นฟังได้แบบเยาวชนคนฟังก็สนุกด้วยเนี่ยมันจะเป็นอย่างไร
ครับ
ไว้จะขออนุญาต
ดีไหมครับ
cover หน่อยนะครับพี่สมจิตครับ
เอาเลย
อ่า
ตามสบายเลยครับ
ครับผมครับ
นะครับ วันนี้เป็นศิลปินที่เราได้มาได้เหมาะสมเหมาะเวลาพอดีน้องหน่อยครับมีอะไรคำถามมีอะไรที่จะถามพี่สมจิตร บ่อทองเราบ้างในฐานะศิลปินซึ่งไม่ยากที่จะเชิญมาร่วมรายการนะ
ใช่ครับก็ช่วงสุดท้ายครับก็อยากให้พี่สมจิตนะครับก็ช่วงนี้อยากจะให้ แฟนคลับครับติดตามผลงานหรือมีผลงานอะไรยังไงติดตามช่องทางไหนบ้างอะไรครับก็ ตอนนี้เรียนเชิญพี่สมจิตได้เลยครับ
นี่ ครับ ช่วงนี้ผมก็มีซิงเกิลใหม่ที่ออกมาคือพระสุริยันองค์เด่นนะ ที่ร้องคู่กับดิวสงกรานต์
ครับ
อืม
ลองเข้าไปฟังเพราะว่าอยู่ใน
อืม
YouTube ตอนนี้คือ20กว่าล้านวิวแล้ว
อือหือครับ
ครับ
พระสุ
ว่าต้องฟังสักท่อนหนึ่งแล้วท่านผู้ฟังครับเดี๋ยวก่อนที่จะไปฟังใน YouTube ของคุณสมจิตร บ่อทองขอฟังสักท่อนหนึ่งเพลงนี้เอาจริงครับ
วัดวังน้ำเย็นรุ่งเรืองอิลี องค์พระธาตุไหว้กันทั้งปี ดังอิลียันปรารถนา ยันปรารถนา ทั้งรุ่นเสมาทั้งรุ่นชนะความจนบูชาทุกคนจะรวยเงินรวยทองบูชาทุกคนจะร่ำรวยเงิน ทอง ประวัติพระครูสุริยันองค์เด่น ท่านบวชเป็นเนนหวังบุญมาครองออกเดินธุดงค์ไปตามป่าคายองไม่ได้ใส่เท้ารองนอนป่าดงพงพีไม่กลัวพูดผีเสือชะงูสัตว์ร้าย ไม่กลัวพูดผีเสือชะงูสัตว์ร้าย มันจะ
อ๋อ
มีท่อนหนึ่งที่เข้าลง
อืม
ครับ
TikTok กันนี่แหละไปปฏิบัติธรรมอยู่แถวเมืองปาปากมีผู้หญิงสวยมากเอาทองคำมาหลอกล่อนี่
อ๋อ
ครับ
อื
ไปฟังดูฮะ
ม โอ้ถ้าเกิดว่าดังใน TikTok นี่ก็คือว่าโอ้โหถือว่าประสบความสำเร็จแล้วครับ
พระสุเทียนองค์เด็ด
แสดงว่ามีวัยรุ่นเอามาเล่นละมีวัยรุ่นทำเป็นไวรัลต่อแล้วนะครับนะ
ครับ ครับ
เอาไปเอามานี่แหละเอามาแล้ววงมอซอก็มาแล้ว
อ๋อ
ท็อปมอซอก็มาร้อง
ครับ
อ่ะพี่ครับในมีอะไรจะฝากกับผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเราไหมครับองค์กรที่เกี่ยวข้องในงานที่เกี่ยวข้องในเรื่องของการอนุรักษ์ศิลปะเพลงพื้นบ้านเพลงหมอลำของเราครับ
ครับก็ ฝากไม่อยากให้ วัฒนธรรมอีสานหรือวัฒนธรรมแต่ละภาคเนี่ย หลุดหายไปจาก
อืม
เยาวชนรุ่นหลังนะครับอยากให้ ท่านช่วย เผยแพร่ว่าช่วยอนุรักษ์ไว้และส่งเสริมคนรุ่นใหม่หรือ คนรุ่นเก่าที่อนุรักษ์วัฒนธรรมมาเนี่ยคือให้อนุรักษ์วัฒนธรรมประจำภาคของตัวเองทุกๆคน
อืม
ครับ
ทุกๆภาคไว้นะครับเสียดายเพราะว่าคนรุ่นหลังเกิดมาเนี่ย เขาจะได้นำไป เผยแพร่หรือปฏิบัติตาม นะครับ
อืม ก็ถือว่าเป็นการฝาก
อยากให้วัฒนธรรมแต่ละภาคนี่มีมนต์ขลังตลอดไปต่อเยาวชนรุ่นหลังครับผม
อื
นะครับช่วยกันครับคน้ละไม้คนละมือ
มโอ ครับ
ก็ฝากองค์กรที่เกี่ยวข้องนะครับผู้ใหญ่ในบ้านเมืององค์กรที่เกี่ยวข้องนะครับรับฟังน้ำใจรับฟังหัวใจของนักร้องหมอลำท่านนี้นะครับสมจิตร บ่อทองก็ช่วยกันอนุรักษ์ต่อไปนะครับ
ครับ
น้องหน่วยมีอะไรที่จะฝากกับพี่สมจิตไหมครับ
ก็นะครับวันนี้ก็ได้รับ เขาเรียกว่าสิ่งดีๆมากมายเลยนะครับก็จะ ว่าติดตามผลงานต่อไปนะครับสำหรับพี่สมจิตนะครับ
ครับผม
ก็จะจำกันต่อไปครับท่านผู้ฟังครับรักถิ่นรักไทยเดินมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการนะครับ
ครับ
วันนี้เราได้พูดคุยกับสมจิตร บ่อทองเจ้าของกุหลาบแดงซึ่งเป็นเพลงที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักที่ดีๆนะครับในเทศกาลความรักที่จะมาถึงนะครับรับฟังได้ทุกวันศุกร์เวลาบ่าย 3 โมงเวลาดีๆของคนไทยทางเพจวุฒิสภาแล้วก็ทาง YouTube ในช่วงการสัมภาษณ์ครับ นะครับเดี๋ยวฟังพี่สมจิตเอาท่อนสุดท้ายของเพลงกุหลาบแดงนะครับให้เราฟังในท่อนสุดท้ายนะครับแล้วก็ลากันไปตรงนี้เลยขอบคุณพี่สมจิตร บ่อทองขอบคุณทุกหน่วยครับลาท่านผู้ฟังไปเลยครับกับเพลงสุดท้ายท่อนสุดท้ายของกุหลาบแดงครับ
ครับ ไม่สิ้นชีวิตขอคอยต่อไป แม้มันจะไม่ให้ซึ่งความหวัง กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยขอเจ้าจงฟัง วันไหนเขาชังเจ้าจงคืนมา คืนมาบ้านเฮือนสันบอนเก่าขมิ้นเจ้าคืนเจ้าอย่ารอ ให้คิดพ่อคนส่งเด้อนางให้คิดพ่อคนส่งเด้อนางขันจะมังมันใช่ส่งคืนเด้อน้อง ส่งคืนเด้อนางน้องเฮ้ยเอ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 ้ย
ฮักถิ่นฮักไทย
รักถิ่นรักไทย
ฮักถิ่นฮักไทยเจ้า
รักถิ่นรักไทย สไตล์วิเชียร บัวบาน